สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกคนค่ะ พี่น้องค่ะหลังจากที่นางฉีดวัคซีนมาแล้วไข้ขึ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ดีขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ ดีขึ้นแล้ว สวัสดีวันอาทิตย์เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเถอะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน หิมะละลายเบิด ปีนี้หิมะหน่อยพี่น้อง เออ ปีนี้หิมะหน่อยอีหลีเด้ นี่เดือนมกราแล้ว จะสิ้นเดือนมกราจะเข้าเดือนกุมภาแล้ว หน้าหนาวอยู่นอร์เวย์นี่มีแค่เดือน มีเดือนธันวา มกรา แล้วกุมภาเนาะค่ะ เดือนมีนาไปก็จะเป็นหน้า vår อะพี่น้อง หน้า vår ก็คือฤดูเพาะปลูกเนาะค่ะ เบิ่งน่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย หิมะบ่หลายดอกค่ะปีนี้
Hvor lenge bor du?
Nei, bare halvtime. พี่น้อง อีนางสิพาพี่น้องไปคั่วพริก ไปคั่วพริกข้างนอกค่ะ ฝนตกอยู่น้อยๆ พี่น้อง แบบปล่อยๆ รินๆ ค่ะ อันบ้านอีนางมันหลังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังแคบ จะคั่วพริกก็เหลือโตนพ่อใหญ่อะนะพี่น้องค่ะ อีนางก็เลยมีกระทะ เอ้ย เตาไฟฟ้า ปิดประตูก่อน กล้องสั่นๆ เนี่ยจักหน่อยพี่น้องค่ะ มือหนึ่งถืออันกล้อง อีกมือหนึ่งถืออุปกรณ์ จะมาคั่วพริกตำพริกข้างนอกหน้าบ้านนี่แหละพี่น้องค่ะ อีนางมีสายไฟอยู่ เดี๋ยวอีนางขออนุญาตจัดแต่งสถานที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นะคะพี่น้อง อุปกรณ์อีนางพร้อมแล้ว ปกติแล้วอีนางก็คั่วพริกในบ้านนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเหลือโตนพ่อใหญ่นะพี่น้อง โอ้ย อันคั่วนอกบ้านเขาก็บริเวณหมู่เพื่อนบ้านอีนางก็มีอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาอยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่ในบ้านปิดประตูปิดหน้าต่าง เพราะว่าอากาศมันหนาวพี่น้องค่ะ เขาก็เลยบ่ค่อยที่จะได้กลิ่นอีหยังปานใดเนาะค่ะ อีนางก็เลยจะคั่วในบ้านก็เหลือโตนพ่อใหญ่พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวฉุนเนาะค่ะเนาะ คั่วพริกนี่มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้พี่น้อง ค่ะ อุปกรณ์อีนางเห็นบ่ มีเตาไฟฟ้าลาก มีปลั๊กเสียบลากยาวมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่อุปกรณ์ มีครก มีสาก พร้อม <laughs> ออกมาคั่วข้างนอกค่ะ เหลือโตนผัวเนาะค่ะเนาะ มีกระปุกพริก อีนางเปิดไฟก่อน มาค่ะ เฮามาเริ่มคั่วพริกกันเลย โอ้ย จะกินพริกผงแต่ละทีนี่ก็ลำบากลำบนเด้พี่น้อง เอ้า ไฟคือบ่ติดล่ะ ปลั๊กมันใช้ได้บ่น้อนั่น เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย เห็นกว่าจะได้พี่น้อง เอาพริกลงก่อน พริกแห้ง เอามาจากเมืองไทยนำก็สิเบิดแล้วล่ะ อันนี้สุดท้ายแล้ว โอ้ย มีแต่หญ้า อ่ะ ปิดก่อน <coughs> กิน ยังบ่ทันได้คั่วเลย ฉุนแล้วพี่น้อง แยกพริกก่อนพี่น้อง มีแต่หญ้า พริกแห้งสกปรกคักค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ อยู่เมืองนอกลำบากลำบน จะกินอาหารไทยทีนี่ก็ต้องลำบากเด้พี่น้อง บ้านอีนางหลังน้อยนะ เครื่องดูดอากาศมันก็ เครื่องดูดอากาศเวลาเฮ็ดอาหารมันก็มีอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าคั่วพริกเนาะค่ะ คั่วพริกแห้ง มันเป็นอีหยังที่ <laughs> ฉุนมาก คั่วทีนี่ โอ้ย เหลือโตน เหลือโตนพ่อใหญ่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวอีนางเลือกพริกก่อน มีแต่อีหยังก็บ่รู้ ฝุ่น ซื้อเขากินง่ายกว่าค่ะ แต่ว่าสิเอาเงินไหนซื้อ <laughs> อากาศมื้อนี้ 3 องศาพี่น้อง อากาศข้างนอกมื้อนี้ 3 องศา อีนางคุยกับพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยว เอาลงมาข้างล่าง แสงมันคือสะท้อนคักแท้วะ อีนางคุยกับพ่อใหญ่ว่า อีนางอาจจะขออาจารย์กลับไปเรียน A2 พี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนางบ่เก่งเรื่องกรามาติกนะแหม แล้วก็บ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ โอ้ย แสงแหม อ่ะ ไว้ที่เดิมนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็อีนางฟังภาษานอร์เวย์บ่เข้าใจ เวลาไปฟังคนอื่นหรือว่าอาจารย์เปิดหนังหรือว่าเปิดข่าวให้เบิ่งนะ แล้วก็ตอบคำถาม มันคือมันกดดัน มันเป็นอีหยังที่กดดันอีนางมากเลย มา อีนางพร้อมเลย อีนางเปิดก่อน โรยเกลือใส่สักหน่อยค่ะ โอ้ย คนแถวบ้าน เอ้ย คนบริเวณนี่เห็นอีนางก็จะว่าอีห่านี่มันเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> พี่น้องอยากกินผัดมาม่า บักนาวก็บ่มีเด้ เดี๋ยวคั่วพริกเสร็จ คั่วพริกเสร็จแล้วสิให้พ่อใหญ่ขับรถพาไปข้างนอกเมืองดาแล วันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ดาแลเขาเปิดอยู่ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านอีนางบ่เปิดเนาะค่ะเนาะ อยากกินผัดมาม่า ผัดแบบผัดซีอิ๊วนะแหม เออ อีนางก็นั่งย่องๆ เอาเด้อพี่น้อง นี่ คั่วพริก มาเด้อ พามาคั่วพริก คั่วนอกบ้าน คั่วหน้าบ้านเลย เพราะว่าข้างนอกมันบ่มีฮ่ม ฝนตกค่ะ ตกปรอยๆ รินๆ ตกหน้าเบื่อคือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ อยู่หน้าบ้านมันมีหลังคานี่เห็นบ่ มีหลังคา พอได้หลบ <coughs> ฝน อีนางเพิ่งอาบน้ำสระผมแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาคั่วพริกสักหน่อย นึกอยากกินอันผัดมาม่า ผัดมาม่าบ่มีพริกผง พริกผงเบิดขลอเลย จะไปซื้อก็ร้านไทยก็ปิดมื้อนี้นะ ร้านไทยก็ปิดวันอาทิตย์ บ่มีร้านใดเปิดค่ะ เอาเหี่ย พริกแฮงมีหน่อยอยู่ พริกที่นางเอามาจากเมืองไทยนำนั่นแหละพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดอยู่ เนี่ยสุด เนี่ยจริงๆ แล้ว รอบนี้เบิดจริงๆ แล้ว คั่วไปฝนก็ตก โอ้ย ยังเพิ่งจะฟื้นไข้พี่น้อง ไข้ที่ว่าไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 มา ไข้แตกบัดทีเนี่ย โอ้ย ปวดไปเบิด ปวดแขน ปวดฮอดรักแร้ ฝั่งที่ฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ปวดตัว ปวด ปวด อยู่บ่เป็นสุขเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นฉุนเริ่มออกแล้ว นี่ขนาดว่าคั่วข้างนอกได้นี่พี่น้อง โอ้ย คั่วพริก เตรียมโคกมาตำนำ โคกใบนี้นางเอามาจากเมืองไทยนำ <coughs> โอ้ย เริ่มฉุนแล้วพี่น้อง อีนางเอามาจากเมืองไทยนำ ขอแม่มาได้นี่ โคกตัวนี้นะ รถก็ขับผ่านไปผ่านมาอยู่พี่น้อง นั่งคั่วพริกมันหน้าบ้านนี่แหละ คั่วข้างในมันฉุน ในการพ่อใหญ่บอกว่าเธอคั่วในบ้านก็ได้ อีหลีบ่ <laughs> เธอสิบ่ตายบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย หิมะปีนี้หน่อยพี่น้องค่ะ หิมะปีนี้ เริ่มฉุนแล้วพี่น้อง โอ้ ควันก็ออกปาก อย่าเหี่ยหลายแม่ละพริกก็ได้ <coughs> ขนาดใส่เกลือไปได้เนี่ย คั่วพริกเขาว่าเนี่ยต้องใส่ไฟอ่อนว่าซั่น นี่นางก็ใส่ไฟอ่อนอยู่ค่ะ คั่วพริกอย่าใส่ไฟแฮงเด้อ ใส่ไฟแฮงมันฉุนคัก ใส่ไฟอ่อน คั่วไปเรื่อยๆ ใส่เกลือนำ โรยเกลือ อย่าได้คลาดสายตา มันสิไหม้ คั่วพริกตำพริกผงยามใดคิดถึงสมัยเด็กน้อยพี่น้องค่ะ สมัยตอนที่ยายนางยังอยู่ ตอนที่ยังอยู่บ้านเก่ากัน ยายบ้านอีนางจะคั่วพริกกินเอง แล้วก็สิใส่แบบครกใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ด้ามจอบด้ามเสียมนะพี่น้อง ตำ โอ้ย ยายอีนางให้อีนางคั่วพริกตำพริก ป๊าด ทรมานคักพี่น้องค่ะ จนกว่าจะได้พริก พริกแห้ง เอ้ย พริกอัน พริกป่น แล้วตอนนั้นอีนางก็ยังน้อยๆ อยู่เนาะ ลาวก็สอนนั่นแหละค่ะ สอนให้เฮ็ดซุอย่างนั่นล่ะ ยายอีนาง เริ่มได้แล้วล่ะพี่น้อง บ่ต้องคั่วแบบว่าให้ไหม้ ให้ไหม้คักเนาะค่ะ คั่วไฟอ่อนๆ ค่อยๆ คั่วเอา โอ้ย นั่งยองๆ ก็ปวดขาปวดเข่าพี่น้อง อยากกินก็ต้องเฮ็ดเอง อยู่เมืองนอกอยากกินอิหยังก็เฮ็ดเองเบิดซุอย่าง ซื้อเขาอย่างเดียวมันบ่ได้ ค่าครองชีพมันสูงเนาะค่ะ เฮาเป็นคนไทยไปกินอาหารฝรั่งอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ย นางบ่มักเลยเด้อาหารฝรั่งนะ นางกินแต่อาหารไทย อย่างน้อยๆ บ่มีหยังก็มาม่าต้ม กินกับข้าวแค่นั้นก็โอเค นี่นางคิดว่ามันก็คงจะโอเคแล้วล่ะ ปกติแล้วอีนางจะคั่วแล้วก็ปั่นเอาเด้พี่น้อง มันจะได้ง่ายๆ แต่มื้อนี้อีนางสิตำเอา <sighs> อ้าว เหี่ยแกะพริกก็ได้ โอ้ย ยังแต่หน่อยๆ อยู่แน่ พอละพี่น้อง เห็นหน้าอีนางบ่ คั่วพริกพอละ บ่ต้องเอาให้มันอันนี้หลายดอก เอาใส่ครกเลย ตำบัดทีนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย กระเด็นดีจังเลย ยังแต่หน่อยๆ อยู่ ตำพริกนี่ต้องใส่ความอดทนเด้อพี่น้องเอ้ย ตำพริกแห้ง สรุปแล้วบ่รอดพี่น้อง ตำบ่แหลก เอามาปั่นเอา ง่ายกว่าปวดแขน โอ้ย ฮะ ใส่เครื่องปั่นเอา ใส่เครื่องปั่นเอาง่ายกว่า โอ้ย นั่งยองๆ มาปวดขาเบิดพี่น้องค่ะ งานจะใส่ทีเดียวให้มันเบิด จะได้ปั่นแค่รอบเดียว โอ้ย อุปกรณ์ก็บ่อำนวย ยุ่งยาก ซื้อกินง่ายกว่าพี่น้อง นี่ขนาดยังบ่ทันได้ปั่นเลยฉุนแล้ว เฮ้ย บัดเวลานั้นก็คุณสามีก็อยากจะให้ปั่น ไอ้หักขั่วในบ้าน โอ้ย ขั่วในบ้านเธอสิบ่ตายบ่ <laughs> ปั่นโลด เอาเขย่าเอาพี่น้อง เฮ้ย เฮ็ดกินเอง ไอจามบ่ปิดปากบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินเอง บ่มีผู้ใดมากิน นี่ค่ะพี่น้อง ปั่นเอาง่ายบ่ บ่ต้องเสียเวลาตำ นี่ก็ว่าตำเอามันสิแซ่บกว่า อีนางก็ว่ามันก็คือๆ กันนั่นล่ะพี่น้อง นางก็ว่ามันได้แล้วล่ะนี่ เห็นบ่ พริกผง แล้วเอามาใส่กล่องบัดทีนี้พี่น้อง พริกผงเนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก็กินได้อีกเป็นเดือนแล้วเนี่ย เดือน 2 เดือนพุ้นละ คันว่ากินแบบค่อยๆ กินเอา กินแบบประหยัดเอา อันนี้กระปุกพริกป่นอีนางไปซื้อมาอยู่เมืองกูนเนาะค่ะเนาะ ซื้อพริกผงมาอยู่ พริกผงมาอยู่เมืองกูน ตอนนู้นนะ ซื้อโดนแล้ว กระปุกละ 69 โครน กระปุกนี่ซื้อมานี่ ฮู้สึกว่าพริกผงมันสิเก่าแล้วพี่น้อง เก่าแล้วเหม็นขิว พริกผงอะเหม็นขิวตอนที่ไปซื้อนี่มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ค่อยอยากซื้อพริกผงกินเนาะค่ะ เดี๋ยวอีนางเก็บอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง และค่ะ คลิปนี้อีนางก็สิปิดคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ พาพี่ๆ น้องๆ มาเฮ็ดพริกผงกิน ผัดมาม่า มื้อนี้ยังนึกอยากกินผัดมาม่าค่ะ เดี๋ยวอีนางสิให้พ่อใหญ่พาขับรถไปซื้อบักนาว กินผัดมาม่านี่ขาดบักนาวกับพริกผงนี่บ่แซ่บเลยเด้พี่น้อง อีหลีเด้ ต้องมีบักนาวกับพริกผง ผัดมาม่า ผัดแบบผัดซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวจะใส่กุ้ง อีนางมีกุ้งอยู่เนาะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอีนางเก็บล้างแล้วก็สิออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตจ้า แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย